ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ大家好วันนี้เราชื่อสมพัฒสอนนะคะ ก็มา ในเรื่องของภาษาจีนในหัวข้อหมวดสถานที่ตอนที่2นะคะตี้เตียนตี้เตียนนะเตออี้ตี้เตอเอียนเตียนตี้เตียนตี้เตียนคือสถานที่ตอนที่2นะคะ ในคลิปนี้เราก็เราซื้อก็เตรียมไว้12คำศัพท์ก็ไม่มีที่สำหรับถามคำถามเลย ก็ไม่เป็นไรนะคะ เรามาเรียนคำศัพท์ตัวแรกก่อนนะคะ ตัวที่1ต้งอู้เหวียนต้งอู้เหวียนเตอองต้งอูชี่อู้หรือเรียกว่าอูอู้อู้อีเหวียนเหวียนต้งอู้เหวียนต้งอู้เหวียนก็คือสวนสัตว์ต้งอู้แปลว่าสัตว์นะคะเหวียนแปลว่าสวนคำว่าเหวียนอีเหวียนเหวียนอีเหวียนเหวียนต้งอู้เหวียนก็คือสวนสัตว์นะคะ ตัวที่2นะคะ เล่อเหวียน เล่อเหวียน เลอเออเลออีเหวียนเหวียนเล่อเหวียนเล่อเหวียนแปลว่าสวนสนุกนะคะเล่อตัวนี้ก็คือมีความสุขเหวียนแปลว่าสวนเมื่อกี้บอกแล้วนะคะเหวียนแปลว่าสวนเล่อเหวียนก็คือสวนสนุก ตัวที่3นะคะกงเหวียนกงเหวียนเกอองกงอีเหวียนเหวียนกงเหวียนกงเหวียนก็คือสวนสาธารณะ ก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ตัวที่4花园花园ฮอวฮวอีเหวียนเหวียน花园花园ก็คือสวนดอกไม้นะคะสวนดอกไม้ฮวาแปลว่าดอกไม้เหวียนแปลว่าสวน花园ก็สวนดอกไม้ ตัวที่5นะคะอิ๋วเล่อเหวียนอิ๋วเล่อเหวียนอีโออิ๋ว เลออีเลอเลอเออเลอโทษทีเลอเออเลออีเหวียนเหวียนนะคะ อิ๋วเล่อเหวียนแปลว่าสนาม เด็ก เล่นนะคะสนามเด็กเล่น ตัวที่6นะคะ วิ่งต้งเหวียนวิ่งต้งเหวียนอีวินวินเตอองต้งอีเหวียนเหวียนวิ่งต้งเหวียนวิ่งต้งเหวียนแปลว่าสนามออกกำลังกายวิ่งต้ง หรือสวนออกกำลังกายนะคะ สนามออกกำลังกาย วิ่งต้งแปลว่าออกกำลังกายนะคะวิ่งต้งเหวียน คือสถานที่หรือสนามออกกำลังกาย ให้เราได้ ออกกำลังกายกันนะคะ ตัวที่ 7 นะคะ 百货商百货商เปอไอ百เฮอว่าหัวเชออังชัง百货商百货商แปลว่าห้างสรรพสินค้าห้างสรรพสินค้านะคะ百货百แปลว่าร้อยหัวแปลว่าสินค้าชังแปลว่าร้าน百货商ก็คือร้านที่ขายของเป็นร้อยร้อยร้อยอย่างก็เลยเรียกว่า百货商ก็คือสรรพสินค้าห้างสรรพสินค้า ตัวที่ 8超市超市ชื่อเอาชาวชื่ออี้ชื่อ超市超市ก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตเราเรียกว่า超市ตัวที่ 9商店商店เชออังชังเตอเอียนเตี้ยน商店商店ก็คือร้านค้าต่างๆเราเรียกว่า商店นะคะ ตัวที่ 10酒店酒店จีอิ๋วจิ๋วเตอเอียนเตี้ยน酒店酒店ก็พวกภัตตาคารภัตตาคารต่างๆเราก็เรียกว่า酒店นะคะ酒店ที่พักที่พักด้วยมีภัตตาคารมีที่พักให้ด้วย เราเรียกว่า酒店ตัวที่ 10 นะคะ 宾馆宾馆เบอร์ อิงเบอร์อินปินเกอหวันหวัน宾馆宾馆ก็คือโรงแรมหรือเกสต์เฮาส์นะคะเราเรียกว่า宾馆หรือเรียกว่า เป็นโรงแรมหรือเกสต์เฮาส์ก็ได้นะคะหรือเรียกถ้า酒店ก็คือภัตตาคาร ตัวที่ 12 นะคะ快餐店快餐店เคอไหว้ควายเคอไหว้ควาย เชออันชันเตอเยี่ยนเตี้ยน快餐店快餐店ก็คือร้านอาหารจานด่วนนะคะ快ก็คือรีบรีบเร็วๆชันก็คืออาหารเตี้ยนก็คือร้าน快餐店ก็คือร้านอาหารจานด่วนนะคะ คำคลิปที่ 2 นี้ก็มี 12 คำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่นะคะ ก็จบลงโดยที่ไม่มีที่ให้สำหรับมาเซอร์ถาม คำถามต่อ ก็คือเดี๋ยวต่อไปจะเป็นคลิปที่ 3 แล้วเราค่อยมาดูคำถามคลิปที่ 3 มีอะไรบ้างนะคะ